สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาเปิดกาชากันต่อนะครับ ตามล่าทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับ Ranger นะครับรีวิวไมกี้ไปแล้วนะ ผมว่าทำไปเล่นนะ มันใช้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ แต่ว่าการใช้งานแบบภาพรวมจริงจังเลยอาจจะใช้มันแบบเฮ้ยโหดสุดๆ เจ๋งสุดๆไม่โดน skill ง่ายๆเลยถึกสุดๆ damage สุดมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ไปดูคลิปดีกว่านะ คือเรียกได้ว่ามันมีจุดที่เฮ้ยใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะ เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นที่อาจจะแบบเพิ่งสร้าง ID กันใหม่ๆ หรือว่ากำลังปั้นทีมเนี่ย ผมว่าไมกี้ตัวเนี้ยมีเอาไว้ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั้ง PVP แล้วก็โหมดอื่นๆ ใช้งานได้ดีนะอ่ะส่วนเกียร์นะครับ ทายากิผมว่ามันออกเยอะอยู่เหมือนกันนะ เปิดกาชาให้ทางบ้านครับ ทั้ง 3,000 แล้วก็เพิ่งเปิด 7,000 ผมว่าตู้ทายากิเนี่ยออกค่อนข้างจะดีนะ ส่วนปืนเนี่ยก็ออกอยู่แต่ว่าแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงนะ ว่าใครจะเข้ามาในช่วงที่มันจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะตามล่าทั้ง Ranger นะครับทั้งเกียร์เลยนะID 2เพิ่งจะมีโดนแน่นอนไป 1 ชิ้นนะครับ ID นี้ผมมี ล็อกนะครับ แล้วก็มีตัวของมายากล อ่ะแต่ว่าอยากได้เกียร์ปืนนะหลักๆ ID นี้นะอยากได้เกียร์ปืนครับ แต่ว่าทายากิก็อยากได้เหมือนกันรู้สึกโลภเหลือเกินนะครับอ่ะใครมีทุนอยู่อยากจัดนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน100%ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะดังนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับ เติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับ ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับ คือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จะสามารถจัดเองได้เลยครับตอนนี้รับเติมเกมอื่นราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ จะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้านะครับ เดี๋ยวผมไปในร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับ เจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับ ใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ ID 2ผมมีโดนแน่นอนอยู่ชิ้นเดียวนะ ก็ยังปักเอาไว้อยู่ที่ตัวดาวินชีครับ เพราะว่า skill บวกมันเป็น skill ใบนะ ก็เลยอยากจะได้ เกียร์โดนแน่นอนเพิ่มเติมครับคลิปนี้ ID 2 กับ ID 5 จะเป็น ID ที่ ID 5 ยังไม่มีโดนแน่นอนเลย เล่นมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะ ยังไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ ตู้เพิ่ม rate หลักๆผม อยากได้ไมกี้แต่ว่าจะเปิดทั้ง 2 ตู้นะ เพราะว่า ID นี้เนี่ย จะเรียกว่าสายการบินแบบเต็มตัวไหมก็ยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่าหลักๆผมก็ใช้ตัวแม่มดบินนะดังนั้นเนี่ยผมก็ได้หมดนะครับไมกี้อิซานะทาเคมิจิ มาเถอะขอแค่นั้นพอครับ เพราะว่าตั้งใจจะเปิดเกียร์นะรอบนี้นะ เกียร์ถือว่าค่อนข้างจะดีนะมีคนถามเข้ามา หลายคนครับว่าเกียร์แสงอ่ะถ้าไปเทียบกับเกียร์ปกติของอาวุธนะเน้นนะว่าเป็นของอาวุธนะครับที่เป็นพวกเกียร์ธาตุนะครับหรือว่าเกียร์สายถามว่ามันมีความต่างกันไหมถ้ามันมีค่าเหมือนกัน คือถ้าค่ามันเหมือนกันหมดทุกอย่างเป๊ะเลยเนี่ย มันก็คือเหมือนกันเป็นเกียร์เหมือนกันครับ แต่ เกียร์ก็มีค่าแฝงผมต้องบอกแบบนี้เกียร์ก็เหมือน Ranger ครับมีค่าแฝงแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อไปแล้วกันเบื้องต้นเนี่ยผมให้ถ้ามันเป็นค่าเหมือนกันหมดมันก็ดีเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสมมุติเป็นเกียร์สายนับเฉพาะเกียร์วุฒนะสมมุติเป็นเกียร์สายเราก็ไปเลือกตามสายนั้นๆนะเป็นเกียร์ธาตุก็ไปเลือกตามธาตุนั้นๆก็จะได้ option 4นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็น8ดาวเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ skill บวกว่ามันไปตรงกับตัวไหนเข้ากับตัวไหนนะครับแค่นั้นเองนะคือฉะนั้นเนี่ยใครมีเกียร์เดิมอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ นะในส่วนของเกียร์อาวุธนะครับแต่ว่าค่าเดิมเนี่ยของไอ้เกียร์ปืนคิสกิเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะดีคือมันเป็นค่าเกียร์ที่หายากเอาว่าง่ายๆนะนะครับค่าเกียร์ปืนเนี่ยคือเป็นค่าเกียร์พื้นฐานที่ดีนะครับก็คือ พลังโจมตีรวมปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็โจมตี skill โดนแน่นอนคือค่าแบบนี้มันใส่ให้กับ Ranger ทุกตัวได้เลย ที่แบบต้องการ damage นะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวจะปล่อยมาติด combo นะปล่อยมาช่วยทีมนะส่วนที่เหลือก็ไปเลือกเอาครับไม่จำเป็นต้องใช้ option 4ก็ได้หรือว่า skill บวกก็ได้ในกรณีที่ไม่มีจริงๆนะครับ Ranger ก็ไม่มาครับ <laughs> เอาไงเนี่ย ID นี้นะครับ เข้าเกมมาเป็นไมกี้ Ultra อันนี้คือผมจะมาเน้นเปิดเกียร์นะคือเปิดได้ Ranger เนี่ยตอนนี้ผมเข้าเป็นแค่ ผมเข้าเกมเป็นอิสนะ Ultra ส่วนใหญ่ผมจะเข้าเกมเป็นอิสนะ Ultra นะแล้วก็ทาเคมิจิ Ultra อันนี้คือมักจะได้ Ranger นะครับเทคนิคต่างๆก็มีคนบอกมาหลากหลายสูตรแหละคือรอบนี้เหมือนจะออกง่ายนะเหมือนแบบเข้าเป็นอะไรก็เหมือนจะได้หมดอ่ะถ้าจังหวะมันดีนะแต่คลิปนี้เอาหน่อยเว้ย Ranger เขาจะไม่แจกหรือเปล่าผมเข้าเกมมาในช่วงที่เหมือนจะแบบมีพวกไฟแทรกอ่ะ 0.1 0.1 เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะไม่รู้ว่าปรับแก้อะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ก่อนอื่นไม่ใช่ว่าปรับเอา Ranger ออกนะไม่ได้นะRanger เนี่ยมันต้องแบบให้มันดีขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาอีกเอาอีกนะส่วนอิสนะเดี๋ยวรีวิววันพรุ่งนี้ รอดูแล้วกันนะครับว่า Ranger ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะมีน้องๆสอบถามเข้ามาหลายคนครับว่าถ้าเทียบกันนะครับตัวอิสนะกับเมกี้ใครเก่งกว่ากันมันก็จะเทียบกันยากเพราะว่าการใช้งานคนละแบบเลยนะครับธาตุก็คนละธาตุนะ ใครไม่มีตัว damage ไฟคือในคลิปไมกี้บอกแล้วว่าถ้าคุณไม่มี เมกูมิน ให้เมกูมินตัวเดียวดีกว่าเพราะว่าตอนนี้พวก damage ไฟที่แบบเจ๋งๆโหดๆจริงอ่ะผมให้ธาตุไฟผมให้เป็นตัวเมกูมินนะนอกนั้นที่เหลือมันก็คือจะแบบว่าเป็นแบบใช้ได้พอใช้ได้อะไรประมาณนี้หรือเก่งนิดนึงนะแต่ว่าเมกูมินมันค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆซึ่งถ้าเกิดมีเมกูมินอยู่แล้วเนี่ยตัวอิสนะมันก็เลย ดูด้อยไปเลยใช้คำว่าด้อยหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าเมกูมินก็ stun ก็มี damage ทะลุก็รุนแรงครับ combo หยุด5ก็ตึงนะครับ ส่วนอิสนะก็คล้ายๆกันเลยเป็น damage ทะลุ stun นะครับซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยก็ใช้อิสนะก็จะใช้ประโยชน์ได้หรือว่าทีมไม่มี ป่วน stun นี้นะครับก็ถือว่านำมาใช้ได้ ถ้าเกิดมีเมกูมินก็เอาตรงก็ถ้าจะจบอยู่เหมือนกันนะ นะครับแต่ว่าข้อดีของร่างโคลนบวกก็คือมันจะปล่อยตัวออกมาได้เยอะ เราก็ไปดูว่าจะเน้นใช้งานทาง skill โดยตรงไปเลยหรือว่าจะแบบเฮ้ยลองขึ้น9ดาวเวล160เน้นนะเอาแค่เวล160พอนะครับอาจจะต้องเสี่ยงนิดนึงคือยอมให้แบบ Ranger ใช้แร่เยอะเพิ่มขึ้นแต่ว่า Ranger รอบนี้แร่มันไม่เยอะนะนะครับแล้วก็ปล่อย cooldown นะครับ เยอะขึ้นนะเพื่อที่จะแลกกับความสามารถ9ดาวเพราะว่าเผื่อแบบโคลนติดมาเยอะๆอย่างเงี้ยจะติดเครื่องสุดท้ายหรือจะใช้พีชีพ นะอย่ามองข้ามนะโคลนบวกคู่พีชีพเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดแบบมีติดในทีมสัก2ตัวนะ เดี๋ยวผมจะลองทำดูที่ ID หลักเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปรีวิวอิซานะก่อนนะครับ คือตัว reset ความสามารถ9ดาวไม่มีนะปัญหาครับนี่คือปัญหาใหญ่เฮ้ยออกซะหน่อยเถอะวะพูดตั้งเยอะแล้วเนี่ยพูดมากเพื่อให้แบบ Ranger มันออกแล้วเนี่ย ดูเนี่ย เกมนะเกมนะเพิ่ม rate อยู่นะ อันนี้ก็อยากได้เฮือกซะด้วยสิ อ่ะจะให้เอาบินคู่ใช่ไหม บินคู่ แล้วก็เฮือกไหม ผมเปิดหมดนะเพราะว่าบอกไปแล้วนะครับว่าเดือนกันยาเนี่ยคือถ้ามี Ranger ตัวเก่งก็แอบมีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าคิดว่า skill ใหม่นะครับจะไปตกที่รอบเดือนกันยานั่นแหละ แล้วก็คิดว่าตัวมูลชุดดำอาจจะทำร่างขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าตัวเดิมอาจจะแบบว่าที่มันทำมาเป็นแสงเฮ้ยแต่มันก็ดูแปลกๆนะ โอ้โหนี่คืออะไรเนี่ยจะให้บินจริงๆจังๆใช่ไหม แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้นะใช้คำว่ามีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ย รอบแสงมืดเก่าก็จะมาด้วยนะครับเดือนหน้านะกันยานะแสงมืดเก่านะครับแสงมืดใหม่ก็น่าจะตกที่รอบของธาตุมืดนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะทำตัวมูลชุดดำเนี่ยเป็นธาตุแสง ขึ้นมาเพื่อที่จะรับ skill ใหม่แล้วก็ Ranger ธาตุมืดตัวใหม่ก็น่าจะเป็น skill ใหม่ด้วย ฟังดูซับซ้อนนะแต่เคยเล่าให้ฟังไปหมดแล้วว่าน่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวใกล้ๆค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าผม ได้ข้อมูลแน่ๆเดี๋ยวว่ากันผมจะได้ข้อมูลตรงนี้แน่ๆนะ แล้วเดี๋ยวช่วงประมาณปลายเดือนเดี๋ยวว่ากันผมจะได้ข้อมูลตรง มันติโล มา ให้มันได้อย่างนี้สิวิ อยากได้ตัวนี้มันก็ต้องออกตัวนี้ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนตู้ดิเปลี่ยนตู้ได้แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ออกมันจิโร่ในตู้นี้ไว้ อ่ะก็ดีก็ดีเดี๋ยวเปิดตู้นี้ต่อนะครับอ่ะโอเคมาเรียบร้อย แบบนี้ก็ต้องไปเสี่ยงดวงนิดนึงนะเพราะว่าผมก็น่าจะใช้9ดาวเดี๋ยวผมคงจะขึ้น9ดาวนะแล้วก็จะพยายามเอาให้ได้เฮือกสุดท้าย โอเค เพิ่ม rate ให้มันออกอย่างนี้หน่อยสิ นี่เข้าเกมมาเป็นไมกี้อัลตร้านะ ส่วนถ้าจะไปเทียบกับไมกี้ตัวเก่าผมก็ทำคลิปล่าสุดให้ดูไปแล้วนะว่าไมกี้ตัวเก่าเนี่ย คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะ damage ก็อาจจะยังไม่ได้หนักโฮกมากๆแต่ว่าเป็นตัว reset นะครับแล้วก็ มีหยุด5นะครับแร่ธาตุข้อเสียคือแร่มันแบบมันเยอะมากนะครับเยอะมากจริงเนี่ยบอกข้อมูลเกมเยอะนะใบเหลืองมาเลยครับคือแร่มันแบกจริงๆนะตัวไมกี้เก่านะครับแต่ว่าบนท็อปตำนานก็ยังใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวผมเปิด ปืนตั้งหนึ่งรอบแล้วกันแล้วก็ไทยากิทั้งสองรอบ ประเด็นคืออยากได้เกียร์โดนนะเอาง่ายๆอยากได้เกียร์โดนนะ จัดให้หน่อย เชิบ เชิบ เนี่ยเปิดรูบี้ละลายแม่น้ำจริงๆนะ <laughs> เปลี่ยนครับปืนไม่เอาก็ได้เพราะว่า เอาผมเปิดเอาจริงผมเน้นเปิดตู้นี้ก็ได้นะเนี่ย เพราะว่า เกียร์เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องออกแค่เพิ่ม rate ของตู้นั้นๆนะเมื่อกี้ก็เห็นนะว่าไมกี้บอกอีกตู้หนึ่งโหนี่อะไรว่าย้อนสอนแล้วเนี่ยโอ้โหเริ่มต้นด้วย มาโอเคผมบอกแล้วตู้เนี้ยมันเจ๋ง เฮ้ย ID นี้จะมีอัพเกรด5แล้วเว้ย จะมีอัพเกรด5แล้วเดิม ID นี้ไม่มีอัพเกรด5นะ อันนี้เป็นของไฟ ใส่ตัวอะไรดี ID นี้เหรอธาตุไฟเดี๋ยวว่านึกไม่ออกแล้ว มีตัวอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยวไปมาไปใส่ให้ตัวนี้เลยนะ ซากุระมิกุ เอ้ย ID นี้จริงผมมีตัวไฟเก่าๆเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาไทยากิเปิดตู้นี้จะเอาไทยากิเว้ยออกมาหน่อยโอ้โห ชุดแก๊ง ชุดกากเรียกชุดกากเลย6ดาวนะของรอบนี้เนี่ย6ดาวทำมาไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่คือถ้าแบบพอจะใช้ได้อยู่นี่มันก็ยังพอจะโอเคนะแต่ว่า6ดาวรอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนะ ได้มาชิ้นหนึ่งก็ยังโอเคนะครับเดี๋ยวดูว่าไปใส่ตัวไหนดี ใส่ไทจิ เรียกได้ว่ามีไทจิรองรับอยู่แล้วกันนะ เบิร์ดกันต่อ ID 5นะครับ ID 5ยังไม่มีโดนแน่นอนเลยนะครับ ID นี้นะส่วนนะ โตเกียวรีเวนเจอร์เก่ามีหมดแล้วแต่ว่าก็อยากได้ของใหม่นั่นแหละ อยากได้ไมกี้นะก็จะเป็นไมกี้เก่ากับไมกี้ใหม่นะมาดูนะผมก็ยังใช้ แค่ Hyper Max นะครับอย่างที่บอกครับว่า Ranger นะครับคือถ้าความสามารถ9ดาวอ่ะมันไม่มีอะไรให้มันน่าขึ้นอ่ะมันไม่ได้แบบหวือหวานะครับหรือว่าดีขึ้นโดยชัดเจนน่ะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็น9ดาวเวล160ก็ได้นะเพราะว่าบางทีเกียร์เราอาจจะยังไม่ดีพอนะครับเพราะว่าขึ้นเป็น9ดาวปุ๊บเนี่ย แน่นอนครับว่า Ranger ใช้แร่เพิ่มขึ้นปล่อยตัวช้าลงมาอีกนิดนึงโอ้คาคุโจ ดีใจดีไหม ก็ถือว่าเปิดได้แล้วกันนะ แต่ว่าเป้าหมายคือไมกี้เนอะ ต้องเอาไมกี้ให้ได้ครับเดี๋ยวสลับตู้เปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล็งเห็นอย่างของรอบนี้เนี่ย คู่เทพนะครับคู่เทพรอบนี้เป็นอิสนะกับไมกี้นะครับคือความสามารถ hyper มันเป็นโครนบวกนะครับติด50 เปอร์บางช่วงติดดีมากๆถ้านำไปเล่นในพวกPVE ก็คือไปเล่นโหมดมาแล้วมาเฉยเลยไมกี้มาครับโอ้ยง่ายได้ว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหสูตรนี้ของแท้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมเข้าเกมครับมาเป็น ทาเคมิจิอัลต้าเฮ้ยนี่ก็ออกโอ้เมื่อกี้ก็ออกอ่ะโอเคละ สบายใจละ โอ้โหนี่ตัวอะไรนะ งงเลยครับตัวตอนครบรอบ10 ปีนะครับเมนเต้น ไม่ค่อยคุ้นร่างนี้นะเปิดไม่ได้บางทีก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา Ranger อยู่เหมือนกันนะครับ ผมเปิดหมดนะผมเปิดหมดนะเพราะว่า ID นี้เนี่ยเป็น ID ที่ค่อนข้างจะโชคดีนะครับในส่วนของ คู่เทพนะส่วนใหญ่คือเวลาเปิดได้ก็มักจะได้คู่เทพนะ นะครับรีซีโร่ได้หมดนะ ID นี้มีหมดเลยครับเรมเอมิเรีย ใช่ปะใช่ปะจำไม่ได้ละจำไม่ได้แล้วนะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเมื่อกี้โตเกียวรีเวนเจอร์ภาคแรกครับเราดึงดูดนะไม่ใช่ว่าเปิดมาเป็นทาเคมิจินะ หาเลยนะ ผมเปิดหานะครับเพราะว่า เราก็อยากจะลองนำมาเล่นในทิศทางอื่นๆคือผมมี ID ลองเนี่ยข้อดีก็คือเราจะได้ทดสอบด้วยเพราะว่าผมเล่นก็คือส่วนใหญ่ก็แบบ จริงๆจบลีกอะทอง1เพชร3ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ซีเรียสนะคือจบลีกอะไรก็ตามนั้นแล้วก็เน้นสะสมแล้วก็รอเปิดในช่วงเวลาที่มันน่าเปิดแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเกิดเปิดได้เนี่ยก็จะได้ทดสอบด้วยนะครับว่าเฮ้ยเอามาใช้แบบนี้ เกียร์มีแค่นี้มันใช้ได้ไหมมันจะได้ตอบโจทย์นะครับว่าเวลาเราไปตอบคำถามของผู้เล่นที่อยู่หลากหลายลีกเนี่ยเขาใช้แบบเราเนี่ยโอ้เกียร์ง่อยกระรอก Ranger พื้นฐานใช้ได้ไหมสามารถไปเล่นอยู่ลีกอะไรนะครับก็จะสามารถตอบได้ทั่วถึงนะ คือผมแน่นอนผมไม่ได้สอนลีกระดับแบบโอ้โห master 1ขึ้นตำนานอันนั้นเขาเก่งกว่าผมอยู่แล้วแน่นอนนะผมก็จะเป็นการให้ข้อมูลเกมว่าเฮ้ยข้อมูลเกมเนี่ยมันมีแบบนี้แบบนี้เหมือนเป็น coaching นะครับว่าเฮ้ยเรารู้ข้อมูลเกมนะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับคุณจะเอาไปประยุกต์ใช้คุณจะไปทดสอบยังไงก็แล้วแต่เพราะเทคนิคการเล่นเนี่ย ผมเชื่อว่าเกมในโลกแบบนี้มันมีเยอะมากนะผมเชื่อว่าหลายคนก็เล่นหลากหลายเกมฉะนั้นเนี่ย เทคนิคการเล่นเนี่ยมันฝึกปรือกันได้แต่ว่าพวกข้อมูลเกมพวกการทดสอบอะไรโอ้โห นี่ไงพูดมากเรื่อง Ranger ครับมาครบหมดเลยนี่ ID นี้แบบว่า ตัวตึงของแท้เลยนะครับอันได้หมดเลยนะ ID นี้5ครับ ตายแล้วแล้วเลนแล้วเกียร์จะออกไปวะเนี่ยออกหมดเลยนะ นี่ นะทาเคมิจิไม่เป็นไรนะครับ <coughs> เสียงหายเลยครับทาเคมิจิตัวเก่าเนี่ยยังค่อนข้างจะดีอยู่นะ อันเนี้ยผมมีหมดเลยเลม เลมเอมิเลียด้วยดิ นี่เลมเอมิเลียนะครับเนี่ยไอดีนะบอกแล้วนะครับว่าโชคดีเรื่องของ Ranger แต่เกียร์ยังไม่เคยมีโดนแน่นอนนะฉะนั้นวันนี้ต้องเปิดซิงแล้วล่ะ มา3รอบใส่หมดครับ ไม่เปิดตู้ปืนเพราะเดี๋ยวตู้ปืนจะมาออกตู้นี้ ลุ้นกันครับ จะแตกไหม ID 5เป็น ID เดียวของผมนะที่ยังไม่เคยมีเกียร์ตี skill โดนแน่นอนนะครับ จะยังเป็นแบบนั้นต่อไปไหมคือแต่ละ ID นะอย่างที่บอกนะบางทีมันก็มีเรื่องแบบนี้จริงๆผมถึงบอกว่าบางคนถ้าแบบโชคร้ายมากๆดวงแย่มากๆลองเปิดใจสร้าง ID ใหม่ดูไหมนะอย่าใช้เบอร์ซ้ำนะครับโดน403นะใช้เบอร์ซ้ำนะแบบเบอร์เดียวไปสร้างหลากหลาย ID นะครับมีความเสี่ยงสูงนะ ได้เอามาเกียร์อื่นๆก็ โอ้โหไม่ออกครับอันเนี้ยพอโชคดี Ranger ก็ไม่ให้เกียร์นะคือเกมก็เป็นแบบนี้นะคือให้มันแบบโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นหน่อยก็ได้นะคือให้มันก็ให้มาครบๆหน่อย สมมติว่าเวลาเราไป ดู วงดนตรีดารานะให้โปสเตอร์รูปดารามาไม่เซ็นมาให้เหมือนแบบเราไปซื้อเองริมถนนนะมันก็ต้องแบบมีทั้งโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนะครับโอ้โหแล้วก็ไม่มาเลยเกียร์7ดาวก็ไม่ออก อ่ะถ้าเป็นเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันนะระหว่าง ID ที่มันแบบว่าเวลาแบบ collabo มานะครับเปิดได้หมดเลยเปิดได้คู่เทพแล้วได้ทั้งคู่ด้วยนะนะครับแต่เกียร์ไม่เคยมีเกียร์โดนแน่นอนสักชิ้นเลยอ่ะก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับอ่ะใครเปิดกาชาอยากให้ได้นะ Ranger กับเกียร์ตามที่ต้องการนะครับไมกี้ไปดูรีวิวแล้วกันนะผมว่าใช้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับแต่ว่าจะไปคาดหวังว่าโหจะต้องใช้ดีระดับสูงระดับเทพก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เรียกได้ว่าใช้ดีพอที่จะผลักดันเราไปยังลีกที่สูงขึ้นนะครับโหมดอื่นๆนะครับส่วนตัวอิสนะเดี๋ยวรีวิววันพรุ่งนี้นะครับส่วนตัวอื่นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงจะรีวิวนะทาเคมิจิเดี๋ยวได้รีวิวแน่ๆเพราะว่าเปิดได้ใน ID แห่งสายการบินนะมันก็น่าจะไปช่วยแบบเฉพาะกิจเฉพาะทางครับส่วน ตัว คิสกิคาคุโจเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวค่อย มีเวลาเดี๋ยวรีวิวให้ดูกันนะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับใครมีทุนอยู่นี่เห็นได้ Ranger แบบนี้นะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับเจ้านี้รับเติมเกมมือนะคะถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ๊น้ำการค้าครับเดี๋ยวผมไปลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับใครพร้อมรีบไปจัดกันได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ